ล้อหน้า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 แบบนี้ทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะ มาลุย นะครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวยุงคนทำยางนะครับขอคิวก่อน ถ้าขอคิวตัวนี้คิวบ่าวยุงนะ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวสี่ภาพพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งกันโอ้แม่นขนาดเลยว่ะ ครับการทำการทำทำยังไงนะครับมานะครับ อันนี้มาปลายางรถถังเนี่ย ปะยางรถถังเบิ้งเบิ้ง ดู เนี่ยรถถัง อ่ะนะครับรถถังขยะพี่น้องรถถังขยะ งัดต่องัดต่อ อัพอ่ะนะครับ ปั๊บ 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 ปั๊บงัดออกมานะครับ งัดออกมานะครับปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอ้ยเกือบไม่ถืออยู่ของอะไรวะเกือบ ดึงมันมาก่อน เฮ้ยขึ้นแน่นเถอะวะ ตายแล้วออกแกไปเลย เออเออ เออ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  เออเออโอ้บออก แล้วเป่าล่มก่อนพี่น้องยังไง ดันโล่ดันโล่ เดี๋ยวดันโล่กันจังหน่อย ตัวนี้มันหลาย นะครับ ชุบ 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 แล้วมันระว่างนะผ่านทำตามนะพี่หน่อย เอฟ ซี ครับ นี่ เห็นไหม ปั๊บ อ่าออกมาแล้ว ห้ามทำตามนะครับถ้าใครไม่ชำนาญนะครับมันจะดีเซ่เจ้าของนะ ฮะ โอ้รู้เลยเว้ย เดี๋ยว ปั๊บ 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 ชุบ ตัวนี้สิเปลี่ยนทางไหนออกเลยนะพี่น้อง เขาไม่ต้องยาก ปั๊บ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  ปั๊บ มาดูต่อดูต่อ เห็นไหมมันแบบเร็วๆ นะครับ นะครับ อันนี้เป็นรถ ข้าราชการนะครับ เปลี่ยนทางออกยังได้ไปเลยนะครับ มาจุบลมเลย จุบลมกันขาหัวนะครับ หัวมันเหยียบไม่ยัง เขาเหยียบ แล้วเปลี่ยนทางไหน นี่นี่ นี่ นี่ แล้วไปไปใส่กันคนนี้ไม่ต้องห้องนะพี่หน่อย เอฟ ซี ครับพูดหน่อย นะครับ นะครับยางในใหม่ยางห้องใหม่นะครับอ่า ไปลุย ได้เข้าไปนะครับ มาลุย โอ้ย อ่ะวิธีการใส่นะครับ นี่รอยผ่าอยู่ด้านบนนะครับ รอยผ่าอยู่ด้านบน นะครับ อ่ะใส่หน่อยซี่เดี๋ยวเพิ่งกันเขาไม่หน้าเพิ่งก่อน ขนาดไม่น้อย รอลื่นรอลื่น โอ้รอลื่นรอลื่นรอลื่นบ่ท่านตะกล้องบ่ท่านบ่ท่าน ตะกล้องบอกว่าเหรียญยังงู ตะกล้องบ่ท่านนะครับดูใกล้ๆนะครับวิธีใส่นะ เห็นนะครับ เร่งให้ตรงนะครับเนี่ย นะครับเร่งให้ตรงนะครับ ปึ๊บ เนี่ยลงไปพี่น้อง แบบซี่นะครับ เทยางปากกันแบนกดลงไปโหลด ปึ๊บนี่เห็นไหม นี่ นี่นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมอ่าแจ๋ว นะครับ เทลงไป เทลงไป ครับเร่งให้ตรงกันพ่อนะครับ เร่งซ้ายเร่งขวา ดันทีบ ดันทีบดันทีบดัน หมุนปั๊บ อ่ะคิวมาใส่ครับ ใส่เข้าไป ปั๊บ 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 ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ แจ๋วสวัสดีครับ
เออครับ
อันนี้พี่คนขับคันรถถังนะ
เออโหไวจัด
อ่ารูปหล่อมาก วันนี้ฝ่ายซีบ่าวยุงหน่อยบ่าวยุงทำเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
โอ้ไวมากเร็ว
เร็วเหรอพี่
โอ้เร็ว
เร็วหรือเร็ว
เร็ว
อ๋อเหรอ
เร็วเร็ว
อ่านะครับการันตีให้นะครับผม